เอาละนะครับผมวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กัน ช่วงเวลา ดึกๆกันเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ ช่างไก่คนเดิมจาก Smile IT Service กันนะครับผมวันนี้เรามีเครื่อง ที่จะมาแกะกันนะครับผมสำหรับไลฟ์อันนี้นะครับผมก็คือเจ้าเครื่อง ASUS นะครับผม N53s เป็นโมเดลที่ นานแล้วตัวนี้เป็นโมเดลที่ค่อนข้างนานแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าในแง่ของ ตัวสเปคเครื่องอะไรเนี่ย อันนี้ถือว่าจัดเต็มมากสำหรับณยุคนั้น เพราะว่า นี่ครับ DVD นี่ Blu-ray เลยนะครับผมบอกเลย ยุคนั้นนี่ใครใช้ notebook คนไหนแบบเครื่องไหนใช้ DVD Blu-ray นี่แบบเราต้องนึกถึงก่อนเลยครับผมว่าโหเครื่องต้องแพงแน่เลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาแกะฮาร์ดดิสก์กันนะครับผมสืบเนื่อง ต้องมีคำนี้ครับ พอดีเครื่องนี้มันมาอาการเป็นอาการเปิดไม่ติด ไม่ใช่เปิดไม่ติดผมพูดผิดมันอาการมันเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับผมซึ่ง แน่นอนว่า ในแง่ของการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับผมได้ลองทำความสะอาดดูแล้ว ตอนนี้ ติดแล้วก็ขึ้นภาพแล้ว นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มีแบตนะ เดี๋ยวผมจะต่อแบตจะต่ออะแดปเตอร์ให้ดู สวัสดีครับ พี่นิว อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับดึก นะครับ จากของเดิมไม่ติดนะครับผม ตอนนี้ก็ทำให้ติดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ปัญหามันมีเพิ่ม นะครับ มีเพิ่มยังไงก็คือสังเกตว่าโลโก้เห็นของ ASUS ไหมครับ โลโก้เมื่อกี้ที่เราดูกันนะมันค่อนข้างนานนะถ้าตามความจริงแล้วก็ขึ้นนี่ครับ Reboot and select เนี่ยครับผม Purple Boost Device or insert boot media in select boot device and press a key แน่นอนครับ อาการนี้มี2อย่าง เนี่ยครับ ถ้าตามนี้นะ อาการนี้มี2อย่างครับ 1 ฮาร์ดดิสก์หาย ฮาร์ดดิสก์เสีย นะครับผม 2 ไดรฟ์ Windows หายไป ก็ก่อนอื่นเราจะมาทำการ เข้า BIOS นะครับ ASUS นะครับผม BIOS แน่นอน F2 นะครับผมหรือถ้าใครอยากจะบูตเมนูกด ESC ย้ำๆได้ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกครับตัวนี้ณยุคนั้นเครื่องนี้สเปคค่อนข้างจัดเต็มเพราะว่านี่คือ i7 นะครับแต่เป็น Gen 2 แรมให้มา 8 รุ่นนี้จำไม่ได้ว่าสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับผมว่ารุ่นนี้มันมาเป็นแรม 4 สล็อตเลย ตอนนี้เท่าที่เราดูนะครับในส่วนของบูทเนี่ย เราเจอแต่ตัวไดรฟ์ DVD ไม่เจอฮาร์ดดิสก์ครับ ไม่เจอเลย นะ แล้วก็ในส่วนของ หัวข้อ SATA Configuration นะครับผม ก็เจอแต่ DVD อย่างเดียว พอร์ตอื่นไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะถอดฮาร์ดดิสก์ แล้วลองบูตดู ว่าความเร็วนั้นในการบูตมันเพิ่มขึ้นไหม แล้วระบบมันยังมองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ แน่นอนครับ ทุกครั้งที่ทำเราต้องถอดแบตเตอรี่นะครับ คาไว้ไม่ได้ น็อตมีทั้งหมด2ตัว นี่ครับ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอก ตัวนี้มีแรม4สล็อต สล็อตละ2กิก2คูณ4เท่ากับ8เนี่ยครับ ซึ่งใส่ได้4สล็อตขนาดนี้จัดเต็มมากครับณยุคนั้นนะผมต้องบอกเลย ยุคนั้นเนี่ยโหถ้าเครื่องแรม8นี่สุดยอดผมบอกเลย ยุค Gen 1 Gen 2เนี่ย เต็มที่ก็4กิกครับผมบอกเลยนะ นี่มาเป็นแรม8นะไดบุลเลอีกโอ้โห สุดๆครับในยุคนั้น ต่อไปครับ เราจะแกะฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ออกมา ผมจะถอดออกมาก่อนนะ แล้วสไลด์ออก นี่ อยากให้ดูนะครับ เก่าขนาดไหน 750 กิก เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับณปัจจุบันตอนนี้ ฮาร์ดดิสก์ SATA ครับเป็น SATA 3 และเป็นแบบ slim แล้วนะครับผมมีแค่500 กิกกับ1เทราไบต์ ไอ้พวกที่เป็นแบบ640 กิก750 กิก320 กิกอะไรเขาไม่มีแล้วครับ เลิกไปแล้วนะ แล้วก็ คราวนี้ เอาแบบโง่ๆเลยนะครับผม เราจะ test ฮาร์ดดิสก์กัน นี่ ผมมีสลับ test ไว้อยู่นะครับ แน่นอนผมไม่ใส่บล็อกเลย ผมต่อไปอย่างนี้เลยครับ เพราะว่าเราต้องการแค่อยากจะรู้ว่าระบบมันมองเห็นไหม นี่นะครับ <coughs> อ้อผมลืมบอก ตัวเนี้ยอาการที่เปิดติดแล้วไม่ขึ้นภาพอะครับ ตัวนี้เลย แรม4สล็อตครับสกปรก ผมได้ถอดมาขัด ซึ่งก็ทำให้เปิดติดนะ แต่ว่าคราวนี้มันมีอาการเพิ่มก็คือนี่ครับอย่างที่เห็น ผมยังไม่ล็อกน็อตนะแต่ผมแค่ปิดไว้ แบตเตอรี่ไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าของคุณลูกค้าเขาเสื่อมมาอยู่แล้ว นะครับ ต่อไปเราก็จะต่อ อะแดปเตอร์ นี่ครับผม นี่เลยแล้วกัน แล้วเปิดครับ โอ้ไม่ได้มันติดผมก็โง่นะ นั่น สังเกตไหมครับ สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน ให้ดูก่อน ความเปลี่ยนแปลงในหน้าที่นี้ครับมันมีแน่นอนนั่นก็คือการบูตจะค่อนข้างเร็วนี่ครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดู ปึ๊บ นี่แล้วก็ตัดไปแล้ว ระบบบูต BIOS นะครับผมมันเร็วซึ่งมันเป็นปกตินะครับแต่เมื่อไหร่ที่ระบบบูต BIOS อ่ะเมื่อกี้อย่างที่เราดูก่อนผมถอดนะมันช้า สำหรับฮาร์ดดิสก์เจ้าเนี่ยของเดิมเขาเนี่ยมันช้าคือมันได้นะแต่มันช้ากว่าจะมาหน้านี้ ในขณะที่ผมถอดตัวนี้ออกแล้วใส่ลูกใหม่ไป เร็ว ใช้คำว่าเร็วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูในหน้า BIOS กัน อ้าว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมกดอ๋อ F2 เอ๊ะผมว่าผมก็กดนะ เข้ามาแล้วครับ คราวนี้เรามาดูในเช็คในส่วนของ SATA Configuration ป้าบเจอครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ เห็นไหมครับ เดิมทีไม่มีนะ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ คือไดบูเล ตอนนี้มีนี่แล้วโผล่มาในระบบ หมายความว่าครับชัดเลยครับฮาร์ดดิสก์เขาเสีย นะ อันนี้เป็นวิธีตรวจสอบแบบง่ายๆ basic เลยครับผมสำหรับคนที่ มีปัญหาว่า เอ๊ะทำไม มันช้ามันแบบแปลก มองไม่เห็นในระบบนี่ครับ ง่ายๆเลย คือบางทีอาการมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์เนี่ย ต้องบอกว่าบางทีอ่ะฮาร์ดดิสก์ไม่เสียก็มีนะครับ บางทีอาจจะเป็นในชุดระบบของบอร์ดก็มีนะ เพราะว่าอย่างล่าสุดนี้ผมเพิ่งมีอีกเคสหนึ่งของ HP นะครับผม Pavilion เพิ่งเจอเลยครับผมอาการคือเปิดติดทุกอย่างนะครับ แต่ มองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์แน่นอนครับ อย่างแรกมันก็ต้องฟันธงฮาร์ดดิสก์ก่อนนะแต่ปรากฏว่าเปลี่ยนแล้วก็ไม่หายครับ สรุปไม่ได้เป็นที่ฮาร์ดดิสก์ครับ ไม่ได้เป็นที่พอร์ตมันด้วย แต่เป็นที่ระบบบอร์ดมันนะครับ แต่อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นสำหรับในการเช็คนะครับผมคิดว่าวิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่าย และเป็นประโยชน์สำหรับเครื่อง ใดๆก็ตามที่แกะง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแกะ แบบแกะทั้งฝาอะไรก็อาจจะต้อง ดู ความยากง่ายก่อนนะครับผมหรือนะครับผมถ้าเกิดว่าเราแกะไม่เป็นนะครับ อยากรู้ของรุ่นนี้รุ่นนั้นนะครับ ก็สามารถเข้ามาลองดูได้นะ ที่ Smile IT Service นะครับผมเผื่อมันจะมีความรู้ให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับแน่นอนครับผม แบบนี้มันต้องแนะนำ SSD ครับ ถูกต้องครับผมบอกเลยนะครับผมว่าณปัจจุบันเนี่ย เราซื้อเครื่องอะไรมาก็ตามนะครับ ถ้าอัปเกรดเป็น SSD ได้นะ เร็ว ชีวิตเราจะดี ผมบอกเลย ไม่ต้องหงุดหงิดด้วยนะครับผมวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับทางเพจ Smile IT Service นะครับ อย่าลืมติดตามกันได้แล้วก็แวะเวียนเข้ามา รับชมนะครับผมหรือมาสอบถาม ใช้บริการนะครับผมทั้ง 3 สาขาทั้ง Union Mall Terminal Asok แล้วก็ Mega Bangna นะครับผม ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ